หนุ่มโสดคนต่อไป
ถึงหน้าผมจะไม่อ่อนวัยแต่หัวใจผมอ่อนโยนนะครับ
เห็นพี่อ่ะหนูก็เป็นแค่แมวแค่แมวก็ชอบร้องแค่มองก็ชอบแล้วค่ะ
นั่นไง คุณนภาฮะเป็นไง
สายมอไซค์อะยังไงนภา
ไบเกอร์เขาจะมีนิสัยที่แบบว่าเราจะต้องเข้าใจเขาเยอะๆ
อยู่ด้วยโคตรยากเลย
ใช่ก็
แฟนอยากไปเที่ยวจังหวะออกทริปอย่างนี้
ระหว่างรถกับแฟน
โอ้โห
คุณจะเลือกอะไร
แฟนก่อนได้อยู่แล้วครับ
หนูไม่ชอบเขาขี่มอไซค์อะค่ะ
ครับ
เพราะว่าหนูอยากให้เขาขี่หนูมากกว่า
คุณเลิฟกูรูทำตัวไม่ถูกเลยฮะ
คือคนขี่มอไซค์เขาก็ขี่เราเก่งเหมือนกันแหละ